เนี่ยเป็นคนกำกับการแสดงแล้วก็มีหมอนิติเวชนะครับของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง นะครับ แถว แถวที่มีคนพลุกพล่านเอางี้ว่า นะครับ ร่วมทำพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ ผมต้องบอกว่าคดีนี้มันอัปยศทั้งคณะ นะครับส่วนใครจะโดนบ้างนั่นน่ะ เดี๋ยวก็รอดูได้ครับว่าจะมีใครโดนกี่คน ผมอยู่ในวงการนี้มาสิบปี ไม่เคยเห็นใครทำคดีอัปยศเท่ากับคดีนี้เลย คดีน้องแตงโมเลย คนไม่ได้ตกน้ำตายมึงก็สร้างหลักฐานให้ตกน้ำตาย โดยการตกท้ายเรือโดยการไปเยี่ยว ท้ายเรือทั้งคณะ ผมก็ไม่รู้ว่ามึงใช้สมองส่วนไหนคิด นะครับ ไปจำลองเหตุการณ์เนี่ย ศพก็เข้าไม่ได้นะครับศพไม่มีทางเข้าได้ท้องเรือเลยไม่มีสิทธิ์เข้าได้ใบพัดเรือเลยนะครับมึงก็ไปเอาตุ๊กตามา เอาจนได้นะครับที่สำคัญคือมึงก็ไปเอาหมูมาอีกเพราะตุ๊กตามันตัวนิ่มน้ำตามันเบามันน้ำหนักแปดกิโลเหมือนวันนี้ที่เต้เอาเอาไปลองอ่ะ นะครับขนาดแปดกิโลไปไปจำลองกับเรือลำอื่นเนี่ย มันยังผลักออกเลย ถึงมันดูดมันก็ไม่มีบาดแผลเพราะมันไม่โดนมันไม่โดนใบพัดเรือ มันจะดูตรงกลางเรือเนี่ยนะมันถึงจะมีบาดแผลแค่ตรงเอวของตุ๊กตาตุ๊กตาผ้า ผมบอกพี่น้องประชาชนคนไทยในประเทศว่า คดีนี้เป็นคดีอัปยศของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ผมไม่กลัวแล้วครับมาฟ้องผมเพราะตอนนี้ผมมีหลักฐานอยู่ในมือแล้ว ที่จะเชือดแม่งทั้งคณะ นะครับผมรับรองว่าฟ้องผมเนี่ยมึงจะซวยทั้งคณะและจะซวยทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลย มันลามทุ่งแน่นอน นะครับ แต่คิดได้ดีนะครับถ้าจะมาฟ้องผมจะให้ใครมาฟ้องผมผมไม่กลัวหรอกนะ ไอ้เรื่องดูหมิ่นเจ้าพนักงานโทษจิ๊บจิ๊บปีเดียว นะครับไม่สามารถหยุดอัจฉริยะได้หรอกครับ ผมเป็นคนตรงไปตรงมานะแล้วก็ไม่มีการคุยกันแบบเปิดใจคุยเลยว่า คดีนี้ทุ่มหมดหน้าตักนะทุ่มหมดหน้าตักนะครับ ทั้งใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย ทั้งใช้เงินทองช่วยทั้งใช้ ทีมงานที่ คุณภาพระดับประเทศมาช่วยเหลือ มีทั้งผู้เชี่ยวชาญด้าน จี พี เอส มีทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านภาพและแสงมีทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชมีทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องมือเทคนิคนะครับในการตรวจบาดแผลว่าโดนใบพัดเรือหรือไม่ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยประเทศว่า รับรองไม่ผิดหวัง เมื่อผมจับแล้วต้องไม่ผิดหวัง วันนี้ พี่เดชาผมล่องเรือภาคใต้ ทำไมไม่ไปยืนปัสสาวะท้ายเรือมั้งครับพี่เดชา คุณลองไปนั่งเรือท้ายเรือแล้วคุณลองไปเยี่ยวดูที่เดชาว่าคุณกล้ายืนไหมตรงกาบเรือด้านซ้ายอ่ะ นะตามที่แซนพูดอ่ะนะครับ แซนจะฟ้องผมก็ไม่มีปัญหาหรอกทีมทนายผมเจ๋งอยู่แล้ว นะครับไม่กลัวแล้วครับหนึ่งแปดเก้าโดนมาแล้วจะโดนอีกสักคดีสองคดีจะเป็นอะไรไป แต่ผมบอกให้เลยว่า ฟ้องมาก็ฟ้องกลับแหละครับ หนักกว่าเดิมครับนะ แล้วเดี๋ยวเราสู้กันระหว่างคนพันกว่าล้านกับคนหัวล้าน นะครับ ผมไม่มีเงินล้านแต่ผมมีแต่หัวล้านครับ หัวล้านที่จริงใจและหัวล้านที่พร้อมจะต่อสู้กับความอัปยศครับ ผมไม่มีเงินพันล้านเท่าคุณแซนแต่ผมมีหัวล้านนี่แหละเป็นหลักประกันแล้วหนึ่งล้านบาท นะครับ หัวของผมหนึ่งล้านเนี่ยนะครับสามารถเป็นหลักประกันในชีวิตนะครับในการช่วยเหลือประชาชนคนยากจนทั่วประเทศมาแล้ว นะ ดังนั้นเนี่ยผมบอกให้เลยว่า หัวล้านของผมเนี่ยแสงมันเงาวับวับอยู่แล้วเวลาที่เราไลฟ์สด ดังนั้นไม่ต้องกลัวครับนะ ผมบอกให้เลยว่า ถ้าผมกลัว แบ็คผมก็ไม่ธรรมดา ผมไม่ใช่ Black Label นะครับแต่รับรองได้ว่าแบ็คผมไม่ธรรมดา นะถ้าแบ็คผมธรรมดาผมคงไม่ยืนมาถึงวันนี้สิบปีแล้วครับ นะผมพูดตรงๆ ก็ลองวัด